เติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ยังอาศัยอยู่คอยดูแลหลวงพ่อรุ่ง ออ,าาออรมีะท่านกำนันเนี่ยจะมาช่วงบ่ายครับอาจาออรออย์เขียนจะไปช่วยมารดาทำงานทุกวันกลับมาก็จะดูแลหลวงพ่อรุ่งหรือดูแลหลวงพ่อรุ่งเสร็จก็จะมาช่วยมารดา านหลวงพ่อรุ่งจะนําบทสวดมนต์มาให้ชาวบ้านทุกวันพระแปดคำ่ำบรรดาหนุ่มๆสาวๆก็จะสวดมนต์กันเวลาเย็ยนทุกคนก็จะช่วยกันทําความสะอาดาวัดวาอารามมนุษย์เราพอเริ่มต้นเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เริ่มมีความรักต่อกัน านอยู่ที่นี่เองหมใช่ครัพี่ที่ลุงนัดไปฮะที่จะเข้าไปป่าไปหาสมุนไพรกันเนี่ยเขาเข้าหลานจะไปกับลุงนี่ไงมามามานั่งด้วยกันมาเออดีดีดีมาช่วยกันเร็วมาดีดีเออช่วยเผาเอามามาเออเพ่ได้เสร็จเสร็จจะได้รีบขึ้นเขาไปหาสมุนไพรกันโอ้ยกำลังหิวอยู่พอดีเลยเนี่ยของขนาดนี้ยังจะกินอีกเหรอเอากระบอกไหนสุกมามาสุกพอดีเลยอ่ะเอาเอามาโอ้ร้อนหื้อ ก็มือไม้พองหมดเอ้าโอ้ยอืมกินหน่อยสิหูเต็มหน้ากูเลยไหนมึงวะสุกสุกที่ไหนวะเนี่ยไปไปทำใหม่จะกินให้อิ่มท้องซะหน่อยโอ้เอ้านี่ฝาปิด นั่งดีๆี่ว่ะโอวเนี่ยเลยไม่ได้ใช้บาลงพ่อเลยเนี่ยนั่งดีๆยังโฉมอย่ากระช่างงี <_ siinä> ว้วมึมวมงทำเป็นปวดรักบ้องแม่ึงด้วยแม่ดึงเมียวนะไปเเวะเพื่อนตามสบายนะเดี๋ยวข้าจะไปหาของป่าเนี่ยเฮ้ยไทยเออไอ้ยอดมันลอยอยู่ เขาก็จะหาเอื่อยเหมือนกันเนี่ยไอ้ยิปไปช่นยเขนหน่อยสิวะวันนี้คงไปไม่ได้ป่ะทำไมยังติดธุระจริงมีหน้าแต่งฉันหล่อเลยเนี่ยฮะไปไปแมวโชคดีสายก็ขาดายล้ดูเสื้อพอสายทั้ตัวที่หล พ่อวันนี้พ่อจะนัดกับพี่งกล้วยไม่ใช่หรอกจ้าว่าจะไปหาสิ่งภัยอาจาเออใช่เขนนั่งจะให้กล้วยไว้สิแต่ว่าพวกชาวบ้านน่ะสิเขาจะให้พ่อพาพวกเขาขึ้นไปที่พระบาทเขาพ่วงก่อนหนูก็ยังไม่เคยไปเลยนะจ้าพ่อไม่เป็นไรแล้วลูกอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังพ่อพาไปก็ได้จริงเหรอจ้าพ่อเออจริงสิลูกเอออยู่บ้านก็ดูบ้านดูช่องให้ดีลูกเออแล้วตอนนี้ไอ้เจ้านั่นเป็นยังไงมามาหาหนูบ้างเปล่าวะมาจ้าพ่อ จะเขียนไระนะ<า>เออแต่พ่อว่าดูๆไปนิสัยมันก็ดีเหมือนกันนะลูกนะจ้ะพ่ออ <c oughs> ย่างนั้นเดี๋ยวพ่อไปพ,พาให้พวกชาวบ้านเขาขึ้นไปพระบาทเขาพูดก่อนลูกนะจ้ะพ่อ <c oughs> พ่อไปก่อนนะล,ลูกนะจพ่อ <c oughs> แล้วที่พุ่มทำอะไรกันอยู่วะเนี kind of ่ยก็ไม่เห็นแล้วเนี่ยเขาก็หลามจะเข้าป่าไงโอ้ยไม่ไปแล้วป่าเปิดองไม่เข้าแล้ววันนี้ไม่ต้องเข้าแล้วตายกระผลเลยตายแล้วทำไมล่ะรู้ไหมว่าชาวบ้านเขาคอยเราอยู่เขาจะให้เราเนี่ยพาเขาขึ้นไปบกระบาดเขาพวงอุ้ยอุ้ยพูดแล้วขนลุกอล้เนี่ยเออขนลุกเอาเอาเนี่ยเอานี่เดี๋ยวไปไม่กินกลางทางก็ได้เนี่ยเอาเอาเร็วแล้วหมดแล้วโอาเอาไปไปเร็ว เอาหาอะไรถูกนะโอเคเรียบร้อยไป้ข้าเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งที่สามข้าว่าจะไปถึงจุดสุดยอดเขาบอกว่าคนไหนไปถึงจุดสุดยอดก่อนคนนั้นจะได้บุญมากที่สุดได้หนูล่ะข้าเขาตั้งใจมัอนกันเอาละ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 เอสเซเอ้ยลุงแกไปไหนลุแกอนี่นะนั่นแหละสิเอานั่งไงลุงมาแล้วอ้านั่นมาพอดีเลยเอา มาแล้วเจอแล้วลุงนี่ช้าจังเลยเขารอก,กันอยู่เนี่ยก็ไอ้พวกนี้สิมันมัวแต่ทะเลาะก,กันอ้าวอ้าวลุงลุงจะพาพวกฉันไปหาของป่าไม่ใช่เหอเฮ้เอแหมแล้วยังมาว่าผมไปเลย กูนึก <bord> ว <ering> oh, ่าไข่อ <quin copper manufacturing> ้วมาโถเอ้ยยอไอ้แมวโถพวกเดียวกันนี่หว่าเฮ้ยไอ้หอบทำไมวะเม่อกี้นะข้าเกือบได้เสือดาวเว้ยมาหามันหลุดมือไปฟิดาจริงๆเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหรอโอ้โหลอ้คงตัวใหญ่ เฮ้ยไม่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 ยม่ไม่ไม่ไอ้แมวไอ้แมวไอ้ยอดขึ้นมาทำอะไรบนนั้นวะกูขึ้นมาดูสัตว์เฉยๆมึงบ้กมึงจะโกหกนะเออโอ้กูไม่ได้รอกพวกมึงอยู่แล้ว กูลงไม่ได้มึงก็เอากูลงก็ไม่ได้เร็วสิแมวเดินเลยเว้ยนานกันถึงบ้าแล้วเว้ยไปไปเหนกันเหนื่อยเดินกันทั้งวันมันบอกว่าปวดท้องอ่ะป่านนี้ยังไม่ออกมาเลยเหลือข้าไปแดกแล้วบ้างไปแล้วเราจะหาทางกลับได้ไหเนี่ย แล้วสิอ้าวุอ้โหสวัสดีครับุงงป่าอยู่ั้นานเนี่ยดีจที่ได้กลับบ้นวี้ไม่วงเหอจ๊ะเราจะไปจริงอ้าวพี่เขียจไปราวงเหรอจะผมไม่หลอกจ้ะพี่ไปดูเฉยๆดอาเฮ้ยเจ้าเขียนวันดีจับพ่อเออสวัสดีวันสวัสดีไปไหนมาเราจะเขียนนี้มาที่นี่ได้ันตั้งใจชวนเพื่อเที่ยวงานวัดนะจ๊ะงานวัดอืมคืนนี้เหรอจ้ะเขามีํำวงด้วยนะจ๊ะ เเออมมัััันนนนนกกกก็็ดดดีี้ว่่ะะลราายหหงานวัดสมัยก่อนชาวบ้านต้องเดินทางไกลามากแต่ก็ไปกันเพื่อไปทำบุญการกุศลกรองรำวงก็ใช้กรองเพลงวัดนางรำก็ใช้ชาวบ้านที่เป็นสาวๆเป็นนางรำ 네. <목소리도> หลังจากนั้นมาหลวงพ่อรุ่งก็ไม่จัดงานวัดอีกเลยเพราะกลัวมีเรื่องกันอีก เขียนจะไปช่วยมารดาทํางานทุกวันกลับมาก็จะดูแลหลวงพ่อรุ่งหรือดูแลหลวงพ่อรุ่งเสร็จก็จะมาช่วยมารดาเฮ้ยเขียนจวท่องหนังสือไปถึงไหนวะหรือว่ามึงอยากเป็นมหาว่าไปเที่ยวพวกกูดีกว่าเข้าไปไม่ได้หรอกวะเขาต้องท่องมูลให้ท่องซะก่อนแล้วถ้าต้องมาช่วยแม่ของใครเองไปกันเถอะ นุ่มเขียนมาช่วยบรรดาไถนานี่คือการได้อบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์จึงได้เป็นเด็กดีขึ้น ุกาสสะวันธามิพันเตสัพพังอปะราทังธรรมะเมพันเตมยากตังคุณยังสามินาอนุโมทิตัพังสามินากตังคุณยังไมหังทาตับพังสาทุสาธุอนุโมทามิอุสภุกัสาไอทหัดูกาสะวันธามิพันเตสัพพังอปราทังธรรมะเมพันเต มายากะตังคุณยังสามินาอนุโมทิตัพังสามินากระตังคุณยังไมหังทาตัพังสาธุสาธุอนุโมทามิในฐานะที่เจ้าได้บวชได้เรียนแล้วเวลาไปอยู่ในกรมกองเนี่ยก็ต้องอยู่ในกรอบของวินยัยอย่าออกนอกโลกนอกทางอย่าเที่ยวเตยให้มากนะแล้วก็อย่าดื่มเหล้าเพราะว่า เหล้าหรือสุราเนี่ยมันทำให้เราเปลือยนิสัยน,นะสิขังปัจ,จขามิที่หิมังทาเลทะสิขังปัจ,จขามิที่หิมังทาเลทะสิขังปัจ,จขามิที่หิมังทาเลทะ ทหารก็อย่าดีทหารจงร,รับใช้ชาติทำคุณให้แผ่นดินดีแล้วพีเองจะคิดบวชเรียนก่อนท่าน่ะไม่กี่การเองทั <ๆ S 1> <ด>้งสองคนหรอกแต่ว่าค่าขอนะเองต้องทำอะไรให้ถูกต้องตามประเพณีชั้นหน่อยพระธรรมวินัยในโลกเนี่ยเป็นองค์ทรงบัญญัติไว้8ปด0มื่สี่พันพระธรรมขันธ์เจ้าจะต้อง ควาาามรหนุ่มเขียนก็ได้บวชเป็นพระต้องนิมนต์พระเองทำอะไรเองทั้งหมดทางพระคู่สวดทำเอาแบบง่ายๆไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยกวนหัวเข้าวัดตามโบราณเขาจะต้องทำพิธีขวัญหน้ากร่วมสนุกสนานแต่หลวงพ่อไม่ทำแบบนั้นบวชง่ายๆว่าจะบวชสักพรรษาหนึ่ง เป,หหเป็นบุญของไอ้ฉันจริงๆที่ได้เห็นผ้าเหลืองอยู่นานๆน,นะท่านอยู่นานไม่ได้หรอกต้องออกไปช่วยยมแม่ทำงานเองเดี๋ยวพี่ๆน้องๆอาจจะว่าสมาได้กะบวชตอก็ไม่มีใครว่าจะสึกก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ท่านจะตัดสินใจเธอมันก็คงอยู่ที่บุญกุศลที่เราได้สร้างสมมานะยมแม่ฉันเพลงก่อนเธอท่านเดี๋ยวอาหารจะเย็นซะหมด พระเขียนไม่เคยหยุดนิ่งในการทำกิจวัตรประจำวันของพระสงฆ์แม้แต่น้อยมมมีีตรงัั้้้นนนนะยยยเเออขาาาาใกุธสทศ ตอนนี้อาจาะยมาอยู่ในท่าเลือจะพูดคุยเรื่องนี้ก็คงไม่สะดวกคนระับและกับสีกาถ้านั่งคุยกันเรื่องนี้ถ้าชายได้ยินเขามันจะเกิดข้อประหารน,นิ้าได้นะโยม ครับโยมกำน,นันหลวงพ่อจำมัดอยู่ป่าครับอ๋อหลวงพ่อท่านจำมัดอยู่ในกุฏิมาเดี๋ยวอาตมาจะพาไปแล้วกันนะไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวผมไปหาเองหลวงพี่เนี่ยตอนนี้ดูสดชื่นอย่างเนาะไม่คิดอะไรเลยเหรอแล้วโยมกำน,นันจะให้อาตมาคิดเรื่องอะไรล่ะอ,อ่ะแล้วหลวงพี่จะสึกเมื่อไหร่เนี่ยหลงต้องรอฮะ อ,อ๋อได้ัดจะมาโยมเข้ามาทำไมเนี่ยถ้าสาวบ้านเขามาเห็นเข้าเนี่ยมันจะไม่